สวัสดีครับทุกท่าน คลิปนี้จะแนะนำวิธีการติดตั้งกระเป๋า Token Pocket หรือที่หลาย ๆ ท่านเรียกว่า ที พี Pocket นะครับ จะเป็นกระเป๋า Wallet ไว้เก็บเหรียญคริปโตเคอเรนซีเพื่อไปทำธุรกรรมในระบบของบล็อกเชนต่างๆนะแล้วก็ใน DApp ต่าง ๆ ที่อยู่บนบล็อกเชนอ่ะคราวนี้เรามาที่ Play Store ครับ ถ้าเป็น Android ไปที่ Play Store นะ อันนี้ผมเอาตัวอย่างของ Android เลยอ่ะ Play Store หลังจากนั้นเราก็มาที่ค้นหาเนี่ยช่องค้นหาจะอยู่ด้านล่างเนี่ยนะเป็นรูปแว่นขยายนะครับ ค้นหาพอเราค้นหาเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีช่องให้เราพิมพ์ค้นหาข้างบน ค้นหาแอปและเกมเนี่ยนะฮะเราพิมพ์ ที พี Pocket นะ ที พี ตัวภาษาอังกฤษนะครับ T P แล้วก็เว้นวรรคแล้วก็ Poc P O ขึ้นแล้วครับ T P แล้วก็พิมพ์ P O ก็จะขึ้นแล้ว ที พี Pocket Wallet นะเราติ๊กเข้าไปเลย อันนี้คือ Binance ไทยนะครับ ไม่ใช่นะ ต้องมาตัวเนี่ยครับ สังเกตสังเกตตัว ที พี แล้วก็เป็นพื้นสีน้ำเงินตรงนี้นะ ให้เรากดติดตั้งครับ รอสักครู่นะครับ ให้ระบบติดตั้งโหลดแอปก่อน ต้องมีอินเทอร์เน็ตแรงๆนะ ถ้าใช้ Wi-Fi ได้ก็ดีนะครับ รอสักครู่ครับ ดาวน์โหลดแอปเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาที่กดเปิดครับ แล้วกดอนุญาตครับ ที่เราจะต้องเลือกนะครับ ก็คือจะมีฉันมีบัญชีอยู่แล้ว แล้วก็ไม่มีบัญชี คือถ้าท่านใดที่มีกระเป๋าอื่นอยู่แล้วเราจะย้ายกระเป๋าเนี่ยก็เอา สิบสอง วลีมาใส่ตรงฉันมีบัญชีอยู่แล้ว แต่คลิปนี้ผมจะแนะนำก็คือไม่มีบัญชีนะครับ เราก็จะต้องอไปเอา สิบสอง วลีใหม่แล้วก็เปิดบัญชีใหม่ กดเลยครับไม่มีบัญชีอยู่แล้ว ไม่มีบัญชีอ่ะบวกคราวนี้พอเราไม่มีบัญชีเนี่ย ระบบเขาจะให้เรามาเลือก network ก่อน หรือเลือก chain ก่อนนะครับ ในระบบของ ไอ พี Together ของเรานะครับ เราจะใช้ chain ของ Polygon เราก็มาเลือก Polygon เลยครับ พอเลือก Polygon แล้วนะครับ ให้เรากดสร้างกระเป๋าสตางค์นะครับ กดสร้างกระเป๋าสตางค์เนี่ยขึ้นมาเนี่ยเขาจะขึ้นชื่อก่อนนะตั้งชื่อกระเป๋าสตางค์ พี โอ แอล หนึ่ง อ่ะใครจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนนะครับ ตรงนี้นะ ไม่เปลี่ยนก็ไม่เป็นไรครับ ให้เรามาใส่รหัสผ่านตรงนี้นะมันจะมีใส่สองครั้งนะครับ รหัสผ่านไม่ต่ำกว่าแปดตัว แล้วก็ใส่ช่องนี้แล้วก็ช่องนี้นะครับ ให้เหมือนกันนะเพื่อเป็นการยืนยันรหัสผ่านเนาะเราตั้งรหัสผ่านนะครับแปดตัวให้เหมือนกันทั้งสองช่องนะครับ ให้เหมือนกันทั้งสองช่อง ตัวนี้เอาเป็นตัวที่เราจำได้นะ ที่เราใช้ประจำหรือเราคิดว่าเราจะไม่ลืมนะครับ เอาไว้ใช้ในการทำธุรกรรมด้วย คราวนี้ให้เรามาติ๊กตรงนี้ครับ ช่องกลมๆนี้นะ ฉันได้อ่านอย่างละเอียดนะครับกดตรงนี้นะ ช่องกลมๆนี้หลังจากนั้นก็กดสร้างกระเป๋าสตางค์ครับ พอกดสร้างกระเป๋าสตางค์ข้างบนเขาจะมีวิดีโอสอนแต่เราไม่ต้องไปดูเนาะ แล้วเราก็มาติ๊กตรงที่เข้าใจแล้ว หลังจากนั้นเราจะต้องมาใส่สิบสองวลีแล้วแหละคราวนี้ในขั้นตอนเขาก็จะบอกเราว่าขั้นตอนต่อไปคุณจะต้องได้รับวลีในการกู้คืนก่อนนั้นโปรดอ่านคลิปโปรดอ่านเคล็ดลับ ความปลอดภัยต่อไปนี้นะก็คือจะมีสามข้อให้เราอ่านนะเขาก็จะเตือนเราบอกว่า เราไม่ควรทำสิบสองวลีหายนะแล้วก็ไม่ควรที่จะเอาสิบสองวลีให้ผู้อื่นรู้นะอาจจะโดนขโมยเหรียญในกระเป๋าได้แล้วก็ฉันมีความรับผิดชอบในการเก็บสิบสองวลีกู้คืนให้ปลอดภัยนะเรามีหน้าที่ต้องรักษาความปลอดภัยของสิบสองวลี เพราะมันเหมือนกุญแจตู้เซฟเราเลยนะครับเราก็ติ๊กปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สร้าง ตัวช่วยจำอ่ากดตัวสร้างตัวช่วยจำนะครับ หลังจากนั้นเราให้เรามาติ๊กตรงรูปนี้นะครับตรงรูปกล้องตรงนี้เมื่อขึ้นโชว์สิบสองวลีนะครับให้เราจดสิบสองวลีเนี้ยเอาไว้นะ เก็บไว้ในกระดาษนะครับแล้วก็อย่าลืมเป็นเด็ดขาดเก็บไว้ในตู้เซฟเลยก็ได้นะครับ หลังจากนั้นให้เรามากดสำรองข้อมูลเสร็จแล้วก็คือเราจดใส่กระดาษเสร็จแล้วตรวจสอบทันทีเราก็กดครับ หลังจากนั้นให้เรามากรอกนะฮะสิบสองวลีให้ตรงเห็นไหมฮะสิบสองวลีให้ตรง เขาจะมีสิบสองวลีตั้งแต่ขั้นต้นที่ให้เราจดแล้วเราก็มาเลือกพวกนี้เอาไปใส่ในนี้นะครับ เนี่ยนะครับ เราก็มาเลือกเอาไปใส่ต้องจดไว้นะ อ่านี่นะครับผมก็ได้จดสิบสองวลีไว้แล้วนะครับ ก็จะเหมือนกันกับ ที่เขาให้มาตรงนี้เลยนะครับหลังจากนั้นเราจดไว้แล้วเนี่ยเราก็ มากดสำรองข้อมูลเสร็จแล้ว สำรองข้อมูลเสร็จแล้วเราก็มาเลือกสิบสองวลีตรงนี้ให้ตรงกัน กับที่ เราดูครั้งแรกและที่เราจดไปครับตัวแรก ถ้าเรากดผิดนะครับสมมุติว่ามันไม่ตรงเนาะตามลำดับเนี่ยระบบเนี่ยจะขึ้นเนี่ยครับ จะขึ้นตัวแดงๆแบบนี้ไอ้ตัวนี้คือถูกนะให้เรากากบาทออกตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เรากรอกใหม่ให้มันถูกต้องนะครับ เมื่อเรากรอกสิบสองวลีครบทั้งสิบสองตัวแล้วเนี่ยนะครับสิบสองช่องเนี่ยถูกต้องแล้วให้เรามากดยืนยันด้านล่างครับ รอสักครู่นะครับ แล้วเราก็ มากดเนี่ยครับตามที่เขา ชี้แนะชี้นำเนี่ยนะครับว่ากดค้างเพื่อตั้งค่านะ ถ้าเราจะกดค้างเราก็ตั้งค่าแต่เราไม่อันนี้นะครับเรากดดูตามเขาอันนี้คือคลิกกระเป๋าหรือเพื่อเปลี่ยนกระเป๋านะอยู่มุมด้านบนนี้นะเราก็คลิกตามเขาเข้าใจแล้วอ่ะ อันนี้เขาบอกว่าค้นหาเครือข่ายกระเป๋าเงินของคุณอ่า อย่างรวดเร็วคือกดตรงนี้เขาจะเป็นตัวตัวนำเนาะตัวนำทางให้เรา นะ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรา ไปใช้บริการเลยแล้วกันเนาะ เขาบอกว่าอะไรที่ ที พี Card พร้อมใช้งานแล้วไม่ต้องไปกดครับให้เรามากดกากบาทตรงนี้ออกเลย ตอนนี้เหรียญที่เขาติดตั้งไว้ให้เรานะมันจะมีอยู่สี่เหรียญด้วยกัน ก็มี Polygon มี ยู เอส ดี ซี ยู เอส ดี ซี ตัวเนี้ย แล้วก็มี ยู เอส ดี ที ตอนนี้ตัวไหนเราไม่ใช้ให้เราเอาออกนะครับ ผมไม่ใช้ตัวสองตัวเนี้ยผมก็จะเลื่อนออก เลื่อนอย่างเงี้ยครับ แตะแล้วก็เลื่อนซ้าย แล้วก็กดลบ อันนี้แตะแล้วก็เลื่อนซ้าย แล้วก็กดลบ ผมจะเหลือแค่ ยู เอส ดี ที กับ Polygon ไว้นะครับ หลังจากนั้นให้เราไปเพิ่มเหรียญเนาะ ให้เราไปเพิ่มเหรียญ อ่า มันจะมี ปุ่มเพิ่มเหรียญอยู่ตรงนี้ เป็นเครื่องหมายกลมๆ แล้วก็บวกตรงนี้นะครับ ให้เราไปเพิ่มเหรียญอ่ะแตะ คราวนี้มันจะมีโทเค็นให้เราเลือกนะครับ มีโทเค็นบ้าน โทเค็นของฉัน แล้วก็โทเค็นกำหนดเอง เดี๋ยวเราจะเพิ่มเหรียญของ IP Asset เข้ามา เราจะต้องมาเลือกโทเค็นกำหนดเองนะครับ เสร็จแล้วเราก็ จะต้อง มาเพิ่มโทเค็นตรงนี้นะครับ กดเพิ่มโทเค็น พอกดเพิ่มโทเค็นเสร็จแล้วเนี่ย เราจะต้องมาใส่ตรงนี้ครับ สัญญาโทเค็นนะที่อยู่ของของเหรียญ IP Asset เราเราจะต้องเอามาใส่ที่นี่ เราจะไปเอาที่ไหนครับ เราก็ไปเอาที่ใน ระบบที่เพื่อนส่งมาให้อาจจะส่งมาทาง ไลน์ หรืออาจจะส่งส่งมาทาง Messenger ต่างๆก็ได้นะครับเราจะมาเพิ่มสัญญาโทเค็นตรงนี้ต้องไปคัดลอกเอามาวางตรงนี้นะ เดี๋ยวเราไปที่ ไลน์ นะครับ พอเราเข้ามาที่ ไลน์ นะครับ เราก็มาดูครับเลขสัญญาโทเค็นของเราจะมีเลขที่ลงท้ายด้วย สี่ ห้า บี แปด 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 ก็คือ แปด สี่ ตัวตัวนี้นะครับ นี่คือเลขสัญญาโทเค็นหรือที่อยู่ของเหรียญเรานั่นแหละ เราก็มากดคัดลอกครับ กดแช่คัดลอก แล้วก็ไปที่หน้า Token Pocket ตัวนี้มาหลังจากนั้นให้เรามาใส่ตรงนี้ครับ ตรงบัญชีเนี่ยนะ กดแช่ไว้ แล้วก็กดวางครับ ขึ้นแล้ว แล้วให้เรามาติ๊กตรงนี้หนึ่งครั้งครับ ตรงสัญลักษณ์ ติ๊กหนึ่งครั้งเนี่ยจะขึ้นแล้วครับ ไอ พี แล้วก็จุดทศนิยมนะ ตรงนี้เราสามารถแก้ชื่อได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่มชื่อเป็น ไอ พี แปดสี่ ตัวแล้วกันนะครับ ก็จะแตะตรงนี้หนึ่งครั้ง แล้วก็จะพิมพ์ เป็น ไอ พี แปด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  แล้วนะครับ จุดทศนิยมไม่ต้องไปทำอะไรนะครับ แล้วก็ปิดแป้นพิมพ์ออก หลังจากนั้นก็กดยืนยัน กดยืนยันเราก็จะได้โทเค็นกำหนดเองมาแล้ว เรียบร้อยนะครับ แล้วให้เรากดย้อนกลับไปครับตรงนี้ พอย้อนกลับมา แล้วให้เรา กดออกจากหน้านี้ก็คือกดยกเลิกตรงนี้นะ กดยกเลิกเสร็จแล้ว เราจะเห็นครับเดิมทีเรามี Polygon มี ยู เอส ดี ที แล้วตอนนี้สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือมี ไอ พี แปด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  เข้ามาด้วยนะครับ นะฮะตัวก็คือการเพิ่มเหรียญเราก็ครบแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะต้องเติมเหรียญเข้ามานะใช้บริการ เราอาจจะเติม Polygon เพื่อมาเป็นค่าแก๊ส แล้วก็เติม ยู เอส ดี ที เอามาไว้ทำธุรกรรมอย่างอื่นก็ได้ หรือเราจะเติม ยู เอส ดี ที เอาไว้ไป swap มาเป็นเหรียญ ไอ พี ก็ได้ แต่ที่สำคัญคือเรามาเติมเหรียญ ไอ พี เนี่ยเพื่อไปทำกำไร สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะต้องต้องเติมนะบางท่านอาจจะ swap เอาเนาะบางท่านอาจจะต้องเติมจากผู้นำเราก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นการติดตั้งกระเป๋าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือการเติมเหรียญเข้ามานะครับ